สวัสดีครับ ยามเย็นครับผม วันนี้ก็พามาไหว้พระทำบุญนะครับ ที่วัดศรีวารีน้อยนะครับ ครับด้านหน้าเราก็เป็นหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่ ก็เดี๋ยวเราเข้าไปกราบไหว้เลยครับผม ก็เราเข้ามานะครับ ก็จะมีท้าวเวสสุวรรณนะครับ สองรูปนะครับ
มีเปล่า495
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนครับ
495มีเหรอ
อ๋อสี่เหรอ
495ยักนั่ง
เดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันนะครับ กราบหลวงปู่ทวดนะครับ องค์ใหญ่
954ได้ไหมอ่ะ
นี่ครับ เราเข้ามาด้านในครับ มีรูปเหมือนนะครับหลวงพ่อเกษม หลวงปู่สวงนะครับครูบาศรีวิชัย นี่ครับ นี่ก็เป็นบ่อน้ำนะครับ ไม่เป็นบ่อน้ำมนต์นะครับผม ก็เดี๋ยวเรากราบไหว้ก่อนนะครับ ก็มีคนเข้ามา เซียมซีด้วยนะครับ เราออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะมีระฆังนะครับ นี่ครับ เรียงกันอยู่นะครับผม องค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ครับด้านบน นี่ก็เป็นบริเวณ ภายในวัดนะครับ ฝนก็กำลังมานะครับ ครับที่จอดกว้างมาก เราก็ ลงมาด้านล่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นครับผม ด้านหน้าเรานะครับ ก็จะเป็นหลวงพ่อทันใจนะครับผม นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็จุดนี้ก็น่าจะเป็นโบสถ์นะครับ ต้องขออภัยนะครับ บางทีนะครับ ก็คือผมอยู่ด้านในนะครับ พูดดังไม่ค่อยได้นะครับ เพราะเราอยู่ บริเวณในวัดนะครับ ก็เสียงเงียบบ้างนะครับ แต่พอเราออกมาด้านนอกเนี่ยก็สามารถที่จะคุยก็คือพูดออกมาได้เสียงดังได้นะครับ ต้องขออภัยบางช่วงนะครับผม นี่ครับ วัดศรีวลีน้อยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลศรีษะจระเข้อำเภอ บางเสาธงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับ พี่ๆน้าๆนะครับลุงป้าน้าอาที่อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็ แวะเข้ามาเที่ยวได้นะครับผม ตรงจุดนี้ก็เป็นพระศรีวลีนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมพาเดินรอบ บริเวณวัดนะครับ ว่ามีอะไรที่ให้เราได้ดูบ้างนะครับผม ครับ ก็ที่นี่ก็มีทางไปตลาดน้ำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่ามันจะมีไหมนะครับ เพราะตอนนี้ก็ประมาณสัก5 โมง นะครับ นี่ก็เป็นทางลงไปตลาดน้ำนะครับ ก็มันค่ำแล้วนะครับ จะมีหรือเปล่า เดี๋ยวเราเดินเข้าไป ตรงตลาดครับ ครับ ตลาดน้ำชุมชนวัดศรีวลีนะครับ ก็วันนี้ก็ ค่ำแล้วนะครับ น่าจะเก็บของกันแล้วนะครับ แต่ก็มีคน มานั่งนะครับผม นี่ครับ มีศาลาริมแม่น้ำด้วยนะครับ ริมน้ำให้เราได้นั่งพักผ่อน เดี๋ยวเราไปดู ก็เป็น ธรรมชาติดีนะครับผมก็เหมาะแก่มานั่ง พักผ่อนนะครับ นั่งดูธรรมชาตินะครับ ดูปลา ดูนกไป นี่นะครับ เป็นศาลายาวเลยนะครับ ครับ เหมาะแก่การมานั่ง วิเคราะห์นั่งคลายเครียดต่างๆนะครับ โอ้นะครับ ยาวไปนู่นนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะครับ ไม่มีพ่อค้าแม่ค้าเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตอน กลางวันนะครับ เป็นเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าๆหรือตอน เที่ยงก็น่าจะคนเยอะนะครับ นี่ครับบรรยากาศ มีพญานาคด้วยนะครับผม ครับ นี่ครับ มีรูปปั้นพญานาคด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆครับผม มีเรือด้วยนะครับ มีเต่าด้วยนะครับผม อ๋อ จะเป็น นี่ครับ มีปลาด้วยนะครับ มีทั้งปลา มีทั้งเต่า เห็นเต่าไหมครับผม นี่ครับ โอ้ นะครับ เต่า2ตัวนะครับ นี่ครับเมฟอยู่ โทษทีครับนอนอยู่นะครับผม นี่ครับ ไปครับเราดูจุดอื่นกันครับผม กระต่ายด้วยนะครับก็เด็กๆก็มาเที่ยวได้นะครับ นี่ครับพาลูกหลานมาเที่ยวได้ นะครับ เป็นธรรมชาติดี ครับ เนี่ยครับเดินขึ้นไปได้เดี๋ยวผมพาเดินขึ้นไปจุดนี้ครับ ครับ อ๋อมันเป็นสะพานนะครับเดินข้ามมาได้นะครับผม นี่ครับ ด้านหลังนะครับพญานาคนะครับ นี่ครับ สวยงามมากนะครับผม ก็เหมาะแก่การมาเที่ยวพักผ่อนนะครับ รับประทานอาหารนะครับตรง ที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับจะเป็นศาลานะครับนี่ครับ บริเวณภายในวัด นะครับ ครับ บรรยากาศก็ช่วงค่ำแล้วนะครับ นี่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอ ปิดคลิปนะครับไว้ ตรงนี้นะครับที่หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ก็ใครที่เข้ามาก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเฮงๆรวยๆล้านๆนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ